สวัสดีครับ ผลการประกบคู่ศึก football โคปาเดลเลรอบควอเตอร์ไฟนอลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แอตเลติกครับจะลงสนามพบกับทางด้าน barcelona ครับ barcelona ช่วงหลังดีฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ไปเจอกับทางแอตเลติกครับนี่ก็มีอดีตผู้จัดการทีมของ barcelona อยู่ที่นั่นนะครับ ก็คือทางด้านเออร์เนสโต บาเดครับ คู่ถัดมาครับเป็นทางด้านเซลตาปิโก้พบกับเรอัลโซเซดัดแหมคู่นี้ก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะสูสีกันมากๆครับ มายอร์กาครับพบกับทางด้านกิโรนาทีมที่มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ อาจจะคว้าทั้งแชมป์ลาลีกาและก็ทั้งแชมป์โคปาเดเลเลยก็ได้นะครับ ผลงานดีกำลังดีทีเดียวสำหรับทางด้านกิโรนา และคู่สุดท้ายครับแอตเลติโกมาดริดทีมที่เพิ่งจะเอาชนะเรอัลมาดริดมาได้ เจอกับเซบียาทีมที่ฟอร์มการเล่นในศึกลาลีก้าไม่ดีนะครับ แต่ว่าเซบียาดีก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับในเรื่องของบอลถ้วยครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะมามุ่งเน้นในศึก football โคปาเดเลก็ได้ครับ ในลาลีก้านี่ก็ประคองตัวไม่ให้ไม่ให้ตกชั้นครับ แล้วก็กะว่าจะมาเอาแชมป์ในศึกโคปาเดเลนี่คือ สี่ คู่นะครับ รอบควอเตอร์ไฟนอลครับ ประกบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทีมที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์รายการนี้นะครับ อัตราต่อรองล่าสุดดี อันดับหนึ่งยังคงเป็นทางด้าน barcelona ครับ อันดับสองเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดเต็งสามนี่เป็นทางด้านกิโรนานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านเรอัลโซเซดัดครับ บาเยิร์นมิวนิกนี่เตรียมที่จะมีการเสริมทัพต่ออีกแล้วนะครับ รอบนี้นี่กะว่าจะไปเอาทางด้านเครอนทริปเปียร์นักเตะของนิวคาสเซิลเข้าสู่ทีม ตามรายงานข่าวนะครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่ต้องการที่อยากจะได้แบ็คขวาของนิวคาสเซิลในตลาดการซื้อขายรอบนี้ หลังจากที่เพิ่งจะได้ทางด้านเอริกไดเออร์มานะครับบาเยิร์นนี่ต้องการที่อยากจะเสริมแนวรับให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น จริงๆแล้วตอนแรกนี่ก็มีการพูดคุยกับฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับนอร์ดี้มูเคเล่ครับแต่สุดท้ายแล้วเป็นฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่ไม่มีการสานต่อเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใด ตอนนี้ก็เลยมองมาที่ทางด้านเครอนทริปเปียร์ครับว่าไอ้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า และอย่างหนึ่งนักเตะชาวอังกฤษคนนี้นี่ก็คุ้นเคยกับแฮร์รี่เคนเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการปรับตัวเข้ากับเดรสซิ่งรูมของบาเยิร์นมิวนิกไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด จะว่าไปแล้วนะครับนิวคาสเซิลก็ไม่อยากจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมครับแบบถาวร พวกเขาพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่จะมีเข้ามาในรูปแบบของการยืมตัวเท่านั้น ซึ่งมันก็เข้าทางของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี่พวกเขาก็จะได้ทางด้านสตานิซิกกลับมาครับ นอกเหนือจากทางด้านทริปเปียร์แล้วก่อนหน้านั้นอีกก็มีรายงานข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจ อยากจะได้นักเตะของทางด้านกาลาตาซารายนะครับซาชาโบอี้ครับแต่ว่ากาลาตาซารายดีต้องการอยากจะขายขาดเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกต้องการครับ เวสต์แฮมนี่เป็นทีมล่าสุดนะครับที่มีโอกาสจะได้ตัวคาลวินฟิลิปนักเตะมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากที่สุดไปแล้วครับ นี่ก็มาจากทางด้านสกายสปอร์ต มีหลายสโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับคริสตัลพาเลส barcelona แอตเลติโกมาดริดอย่างเงี้ยครับก่อนหน้านั้นก็มีของทางด้านยูเวนตุสด้วยแต่ว่ายูเว่นี่ถอนตัวไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีรายงานข่าวว่าฝั่งของเวสต์แฮมมองว่าค่ายืมตัวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งเอาไว้เจ็ดล้านปอนด์มันมากจนเกินไปครับกับนักเตะแค่ ยืมตัวมาใช้งานครึ่งซีซั่นเท่านั้นเองครับโอ้มันก็โหดร้ายจนเกินไปครับต้องการอยากจะให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ลดราคาตรงนี้ลงมา ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยราคาค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์มาจากลีดยูไนเต็ดมาถึงนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่พาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้า สาม แชมป์นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยจะมีโอกาสลงเล่นสักเท่าไหร่ เขาลงเล่นไปทั้งหมดแค่ หกร้อยแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับในทุกรายการทุกการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วแถมฤดูกาลนี้ขนาดโรดี้มีปัญหาการบาดเจ็บเขายังได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ สอง เกมเท่านั้นเองครับแล้วก็ได้ลงเล่นไปแค่ สามร้อยสิบสอง นาที คาวินฟิลิปนี่ต้องการที่อยากจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นกว่านี้เนื่องจากว่าเขายังคงต้องการที่อยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึก football ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถ้าหากย้ายไปเล่นกับเวสต์แฮมแหมก็กองกลางของทางด้านเวสต์แฮมก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูคัสปาเกต้าอย่างเงี้ยครับเอสซันอัลวาเรสโทมัสซูเซกครับรวมถึงทางด้านเจมส์วอร์ดเพลาด้วย แฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่กำลังติดตามดูอาการบาดเจ็บของทางด้านโมซาลาห์อย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่กลับไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ลงเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ในเกมที่ทีมชาติอียิปต์ดีเสมอกับกาน่าไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ ทางด้านเจอร์เกนคล็อปนะครับออกมาบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดนะครับรายละเอียดปัญหาการบาดเจ็บ โดยต้องรอดูครับว่าฝั่งของทางด้านทีมชาติอียิปต์เนี่ยเขาจะต้องเอาโมซาลาห์นี่ไปสแกนก่อนนะครับไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับไปทำอัลตราซาวด์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมาดูกันนะครับว่ามันจะทำอะไรได้บ้างแผนงานของอียิปต์เนี่ยมีอะไรบ้างตอนนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกครับดูจังหวะอาการบาดเจ็บแล้วนี่ก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าโมซาลาห์นี่แสดงออกมาชัดเจนครับแต่ว่าจนถึงณตอนนี้ฝั่งของเจนเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับในเวลานี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้มันเร็วเกินไปที่จะสามารถตอบอะไรได้บ้าง กำลังลุ้นแชมป์เต็มตัวอยู่นะครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลถ้าหากมาเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกไปช่วงนี้แล้วก็โอ้โหเรียกว่าทีมดีอ่อนยวบแน่นอนครับเกมที่พบกับบอร์นมัธนี่ก็มีนักเตะหลายๆคนอยู่แล้วนะครับที่คาดว่าจะไม่สามารถลงเล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแอนดี้โรเบร์ตสันรวมถึงทางด้านโซบอสไล จบจากเกมที่เจอบอร์นมัธนี่ก็มีรอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวครับนัดที่สองนะครับที่ลงสนามพบกับทางด้านฟูลแลม แล้วก็ต่อด้วยเจอกับทางด้านนอริชซิตี้ครับศึก เอฟ เอ ครับอ่านี่เบาหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะสิครับ เล่นในบ้านเจอกับทางด้านเชลซีครับแล้วก็เกมบิ๊กแมตช์ครับออกนอกบ้านไปพบกับทางด้านอาร์เซนอล ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาแจ้งเรื่องของเนย์มาร์ครับกับทางด้านอัลฮิลาลหลังจากที่มีรายงานข่าวหลุดออกบอกนะครับว่าเนย์มาร์นี่น่าจะถูกยกเลิกสัญญาครับ อัลฮิลาลนี่ก็เพิ่งจะไปดึงทางด้านเรนันโรดรีนะครับมาจากโอลิมปิกมาร์เซย์ครับอีกหนึ่งนักเตะชาวบราซิเลียนในตำแหน่งแบ็กซ้ายซื้อเข้าสู่ทีมด้วยราคาค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรก็เลยมีคนคาดการณ์กันนะครับว่าเอ๊ะไปเอานักเตะคนนี้เข้ามานี่แสดงว่าจะปล่อยเนย์มาร์ออกจากทีมหรือเปล่าเพราะว่านี่ก็เป็นนักเตะต่างชาติรายที่เก้าแล้วนะ กฎของซาอุในเวลานี้คือสามารถที่จะให้นักเตะต่างชาติดี อนุญาตให้ลงเล่นได้แค่แปดคนครับแต่ว่าตอนนี้เก้าคนเข้าไปแล้วนี่แสดงว่าน่าจะปล่อยเนย์มาร์เพราะว่าเนย์มาร์นี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับจากเกมที่กลับไปรับใช้ทีมชาติบราซิลวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับพบกับทางด้านอุรุกวัยครับแล้วก็บาดเจ็บอย่างหนักคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ก็นู่นครับในเดือนสิงหาคมปีนี้ เป็นข่าวนะครับว่าทางด้านอัลฮิลานี่น่าที่จะยกเลิกสัญญาของทางด้านเนย์มาร์แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับออกมาบอกว่ามันเป็น fake news ครับไม่มีการยกเลิกสัญญาแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่านักเตะนี่จะได้รับค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลก็ตามครับก็ยังคงรับค่าเหนื่อยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับย้ายมาจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับด้วยราคาค่าตัวสูงถึงเก้าสิบล้านยูโรและปัจจุบันนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรครับ เรื่องราวของทางด้านอีวานโตนี่บ้างนะครับนักเตะแบบที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง วันนี้ครับเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่โดนโทษแบนพักไปยาวๆแปดเดือนครับ เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับโดยทางด้านโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดออกมายืนยันนะครับว่าจะส่งทางด้านอีวานโตนี่นี่ลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับเขาฟิตครับลงเล่นเก้าสิบนาทีในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้แต่แน่นอนว่าพรีเมียร์ลีกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่มั่นใจได้เลยนะครับว่าเขาใส่เต็มที่แน่นอน นอกเหนือจากนั้นนะครับเรื่องข่าวข่าวการย้ายทีมของอีวานโตนี่นะครับล่าสุดจากยิฟวีสปอร์ตระบุว่า ทางด้านฮอสเปอร์ครับกลายเป็นทีมล่าสุดที่ต้องการอยากจะได้ตัวอีวานโตนี่ก่อนหน้านั้นนี่ก็มีทีมในกรุงลอนดอนนะครับอย่างทางด้านเชลซีรวมถึงทางด้านอาร์เซนอลด้วย เบรนท์ฟอร์ดนี่ตั้งราคาค่าตัวนักเตะเอาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับ อีวานโตนี่นี่เคยออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ครับและก็ต้องการที่อยากจะคว้าถ้วยรางวัลให้ได้ถ้าหากมีข้อเสนอที่ น่าสนใจเข้ามานะครับราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์เบรนท์ฟอร์ดก็พร้อมครับที่จะปล่อยอีวานโตนี่ออกจากทีมไปถึงแม้ว่าจะมองว่าเขาเป็นนักเตะที่สำคัญของทีมก็ตามครับ โคเซ่มูรินโญ่ได้ทีมใหม่แล้วนะครับโอ้โหไม่ต้องรอนานเลย หลังจากที่เพิ่งจะโดนหมาป่าโรม่านี่ปลดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้เองครับ ล่าสุดดีเขากำลังจะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมของทางด้านอัลชาบาบทีมในซาอุดิอาระเบียนะสรุปแล้วนี่ก็ไปรับงานคุมทางด้านทีมในซาอุจริงๆแม่ตอนแรกก็กล่าวว่าแหมระดับโคเซ่มูรินโญ่นี่ตอนนี้น่าจะ up ขึ้นไปเป็นทีมชาติไปเลยแล้วกัน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับสโมสรนะครับ ก็มาที่ซาอุดิอาระเบียนี่แหละครับ มาอยู่กับทางด้านอัลชาบาบครับ เมื่อข่าวนะครับว่ามูรินโญ่นี่ได้มีการประชุมผ่านทางด้านซูมนะครับกับ Sporting Director ของทางด้านอัลชาบาบนะครับที่ชื่อว่าโดมินิโกติเต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้มีการตกปากรับคำทางวาจากันไปแล้วนะครับมูรินโญ่นี่เตรียมที่จะบินไปที่ริยาดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อที่จะว่าไปปิดดีลดังกล่าวนะครับ ไปเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ อัลชาบาบนี่ก็อยู่ในอันดับกลางๆนะครับของตารางซาอุโปรลีกครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตามหลังทางด้านอัลฮิลาลอยู่ถึง สามสิบสอง คะแนน แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นี่ไปคุมอัลชาบาบเดี๋ยวก็คงจะมีการดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายๆคนครับไปอยู่ที่นั่น ชื่อเสียงของทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นี่ก็น่าที่จะทำให้นักเตะหลายๆคนยอมบินไปทำงานร่วมกันกับเขาครับ ถึงแม้ว่าอารมณ์จะแปรปรวนสักหน่อยก็ตาม ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยยังไม่ได้มีนะครับ เดี๋ยวรอให้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ถึงจะมีการระบุครับว่าทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นี่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คาดว่ารับมากกว่าสมัยอยู่กับทางด้านโรม่าอย่างแน่นอนครับ และกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ